ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ใน ราศีมีนประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2568 นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีมีนนะครับก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับเราจะเรียกว่าตนุ นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ยท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับตนุก็คือตัวเราเนี่ย ตัวเราไปไหนล่ะนะครับปรากฏว่าตัวเราในช่วงของเดือนนี้ไปอยู่ในราศีพฤษภ นะครับในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกัน คำว่าสหชะโทษทีคำว่าตนุไปอยู่ในเรือนสหชะเนี่ยนั่นก็หมายความว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ นะครับกับเพื่อนฝูงกับสังคมนะครับมีการติดต่อมีการนึกถึงเพื่อนนะครับที่เคยรู้จักกันมานานๆแล้วนะฉุกคิดอาจจะโทรไปคุยบ้างอาจจะไปติดต่อกันบ้าง นะหรือมีเหตุให้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรือมีการนัดหมายนัดรุ่นนัดอะไรอะไรประมาณนี้นะคือมีเหตุให้มันมีการติดต่อกัน นะครับนะบางคนก็มีเกณฑ์แบบชอบไปเที่ยวนะครับแต่ว่าไปเที่ยวไม่ได้ไกลๆนะก็อยู่แบบ กรุงเทพไปแถวอยุธยาไปแถวใกล้ๆไปเมืองอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวเรื่องของศาสนาก็ได้นะครับหรือไปปฏิบัติธรรมวัดใกล้ๆได้หมดนะครับด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยท่านเป็นดาวคูนะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการทำมาหากิน เป็นเรื่องของ งานนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการโดดเด่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ connection การติดต่อการเข้าหาในลักษณะต่างๆเพราะอีกภพเรือนหนึ่ง ดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูอีกหนึ่งราศี นะ ในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภเหมือนกัน นะเราเรียกว่ากัมมะไปอยู่ในเรือนสหชะก็จะโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการทำงานเน้นในเรื่องของความสบายใจ นะครับกับเพื่อนฝูงมองตารู้ใจได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับงานเกี่ยวเรื่องของการติดต่อประชาสัมพันธ์งานเกี่ยวเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดอะไรต่างๆนะจะโดดเด่นจะดีงาม นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นจังหวะที่ชาวราศีมีนค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับเกี่ยวเรื่องของโซเชียลต่างๆนะครับเกี่ยวเรื่องของการไลฟ์สดเกี่ยวเรื่องของการมีตัวตนในสังคมอะไรต่างๆถือว่าดีและยิ่งตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีเพราะดาวพฤหัสบดี นะครับอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนั่นเองนะและอยู่ตรงเนี้ยนะครับทั้งเดือนเลยและยิ่งพีคเข้าไปใหญ่จะเป็นในช่วงวันที่19ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเราจะเข้านวางปุเอกที่แปลว่าคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในช่วงนั้นก็ยินดีกับชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิ ตัวเราเองเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ในราศีพฤษภเดี๋ยวเราดูซิว่าเจ้าเรือนพฤษภเขาไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนพฤษภก็คือดาวพฤศุกร์ นะที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะโดยตรงไปไหนก็ปรากฏว่ามาถึงเราเลยเนี่ยมาถึงตัวเราเลยเขาเรียกว่าเป็นอนุเกษตรสลับเรือนแลกบ้านกันนั่นเองส่งผลให้ดาวพฤหัสเข้มแข็งดาวศุกร์เข้มแข็ง เมื่อพฤหัสเข้มแข็งศุกร์เข้มแข็งก็เลยส่งผลให้ภพเรือนที่เขาเป็นเรือนเนี่ยเข้มแข็ง ติดต่อเข้มแข็งงานเข้มแข็ง นะครับเพื่อนฝูงเข้มแข็ง connection ต่างๆเข้มแข็งตัวเราเข้มแข็ง นะและดาวพระศุกร์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดก็จะมีเพื่อนนะครับที่คอยจะ ผลักดัน นะให้เราเองเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่โอเคนะครับแต่สำหรับผู้ชายอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบชวนกันไปซื้อของนะไปซื้อของแบรนด์เนมไปซื้อของที่ทำให้ happy สบายใจเพราะอะไรเพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดเขาจะรักสวยรักงามอะไรถ้าเป็นผู้ชายก็จะทำแบบ ปรับปรุงตัวเองให้มันดูดีขึ้นใส่สูทผูกไทหรือให้มันดูเนี้ยบอะไรประมาณเนี้ยออกแนวประมาณนี้แต่ไม่ได้ทุกคนนะต้องคนที่ในพื้นดวงเดิมเนี่ยมีจริตอย่างนี้อยู่ด้วยแล้วก็ ทักษะส่งเสริมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบธรรมดาชอบปฏิบัติธรรมชุดขาวก็จะเป็นลักษณะแบบ ทำให้มันดูเรียบร้อยขึ้นจากมัดผมลุงลัง นะก็เริ่มมีน้ำมันแปะขึ้นบ้างให้มันดูแบบเรียบร้อยนะจากปล่อยผมลุงแล้วก็อาจจะมี หมวกมาสวมให้มันดูแบบไม่ออกแนวให้มันดูดีประมาณนี้นะก็คือมีเกณฑ์ได้กัลยาณมิตรมีคนคอยช่วยเหลืออะไรต่างๆก็ ถือเป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีมีนนั่นแหละนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญท่านใด มีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีจรเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะครับเหตุผลก็เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ย ที่อยู่ในราศีตุลเนี่ยท่านเป็นดาวเจริญมรณะนะครับมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจ มรณะไปไหนมรณะถึงตัวนะครับก็มีเรื่องทุกข์มีเรื่องเศร้ามีเรื่องให้ต้องกังวลอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเนี่ย เรามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเบื้องต้นภาพรวมเนี่ยหมายถึงว่ามีเรื่องให้เราต้องคิด นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวเรื่องของคู่ครองเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจริญการเงินของโลกเป็นดาวคู่ครองของโลกนะครับก็อาจจะมีลักษณะของความระแวงสงสัยบ้างอะไรบ้างนะครับนะทำให้อาจจะไม่ได้ดังใจบ้างนะถ้ามีดาวศุกร์เป็นกาลกินีแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีไม่มีปัญหาไม่เป็นไรนะครับนะจะเป็นประมาณนี้เนาะนะเรื่องของสุขภาพถ้ารู้สึกไม่ดีก็ออกกำลังกายไปหาหมออะไรก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่า ด้วยความที่เดือนนี้จะเกิดคาด ในราศีมีนซึ่งนะครับ ราศีมีนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ตั้งรับ การเกิดคาธนะก็จะเป็นในช่วงวันที่14ถึง16ช่วงหนึ่งแล้วจะเป็นที่วัน28ถึง30ช่วงหนึ่งที่ชาวราศีมีนต้อนรับ ดาวจันทรุปราคาและก็ดาวสุริยุปราคาซึ่งจะเกิดในเรือนราศีมีนมันก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแล้วมันสัมพันธ์กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอย่างนี้สัมพันธ์กับราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับวินาศอย่างนี้แล้วก็ <coughs> สัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริอย่างนี้นั่นก็หมายถึงว่าต้องระมัดระวังช่วงนั้นเพราะเป็นราศีเดียวที่รับ ดาวทุสถานภพไว้หมดเลย นะทุสถานภพก็คือเป็นดาวที่ภพเรือนไม่ดีนั่นเอง นะเวลาเกิดคาดเนี่ยในราศีมีนเนี่ยชาว ราศีมีนก็จะยุ่งนิดนึงเพราะว่าด้วยดาวอาทิตย์ดาวราหูเนี่ย นะครับมาจะภพเรือนไม่ดีทั้งนั้นเลยนะก็ถือว่าในเดือนนี้นอกจาก เกิดคลาดบนท้องฟ้าเนี่ย ก็ไม่มีอะไรละก็ดีก็เฮงนะก็อันนี้เป็นจุดมุมดาวเท่านั้นเองนะครับนะอ่ะ โอเคดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีมีนเนี่ย นะครับ1ถึง23เสวยสมโนฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีฤกษ์ปฏิบัติธรรมนะ24ถึง31ฤกษ์ราชาฤกษ์เป็นฤกษ์ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ เขาเรียกว่าฤกษ์ยิ่งใหญ่อ่ะผู้ใหญ่ให้โอกาสอะไรประมาณนี้นะเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็14ถึง31เนี่ยดาวจะเดินพักองศานะครับเนี่ยก็จะเดินอยู่แถวๆนี้แหละไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าจะย้ายอีกที2มิถุนาเลยไปเมษนะเดินหน้าถอยหลังส่งผลให้ดาวพระศุกร์เนี่ยเกิดความไม่ชัดเจน นะครับบางทีก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความกังวลก็3วันดี4วันไข้ เอ๊ะวันนี้ดีอ้าวพรุ่งนี้มาอีกแล้วนะเป็นเรื่องของสุขภาพก็เหมือนกัน3วันดี4วันไข้ ทำถ้าจะหาวินิจฉัยโรคถูกอ่ะไม่ถูกอีกแล้วอะไรประมาณนี้ทำให้เกิดความลังเลประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู ดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับ คือดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลเป็นดาวผลประโยชน์เป็นดาวรายได้เป็นดาวความโชคดีโอกาสอะไรต่างๆประมาณนี้เนาะ ก็แน่นอนไปอยู่ในภพดีไม่ดีไปอยู่ในภพเรือนที่ไม่ดีนะไปอยู่ในราศีกุมซึ่งดาวราศีกุมเนี่ยเราจะเรียกภพวินาศ วินาศเนี่ยแปลว่าความเสียหายแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะเสียหายเรื่องอะไรเรื่องหนี้สินของคู่ครอง นะครับเรื่องหนี้สินของคู่สัญญานะครับบางทีทำธุรกิจทำงานทำอะไรเงี้ยคู่สัญญาขาดสภาพคล่อง เลยส่งผลมากระทบตัวเราบังเอิญเราปล่อยไปเยอะด้วยนะปล่อยให้เขาไปเยอะมันก็เลยอาจจะต้องเครียดนิดนึงอะไรประมาณนี้เพราะราภะไปอยู่ในเรือนของ วินาศเนี่ยแปลว่าราผลถูกทำลายนั่นเองนะเลยทำให้มีปัญหานะครับนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังแล้วช่วงนี้เวลาตัดสินใจอะไรเกี่ยวราผล ขอให้คิดสัก3รอบ5รอบเพราะว่าตอนนี้เราเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์เกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจ พอเรื่องการตัดสินใจเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยนะครับมันก็เลยส่งผลให้ขาดความรอบคอบนั่นเองนะครับให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะอ่ะต่อไปนะครับ นะดาวพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกุมเนี่ย นะครับ เราเรียกว่าภพวินาศวินาศแน่นอนครับวินาศทับลักษณ์อันนี้ไม่ดีอยู่แล้วนะครับมีเรื่องไม่คาดคิดมีเรื่องไม่คาดฝัน นะมีเรื่องให้เศร้าโศกเสียใจหลายๆอย่างนะครับเสียอารมณ์กับเพื่อนฝูงนะครับเพราะไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์เพราะโดนเพื่อนหลอก นะให้ความหวังอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็สัมพันธ์กับดาวพุธ1 ถึง 15ก็เรื่องคู่สัญญานะ ก็ มีปัญหากับอาทิตย์อีกนะครับอาทิตย์ก็มาจากเจ้าเรือนอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างก็สรุปเลยก็คือนะครับไอ้ความวินาศที่ถึงตัวเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรเกิดจากคู่ครองเพราะมีดาวพุธสัมพันธ์เกิดจาก อาทิตย์นะครับ สัมพันธ์กับคู่ครองสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงสัมพันธ์กับแฟน คู่สัญญาอะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะระมัดระวังแล้วก็รวมถึงเรื่องของ ลูกหลานบุตรหลานอะไรเพราะเดี๋ยวจะมีดาวจันทร์เกิดคาดนะครับก็จะเป็นเจ้าเรือนปุตตะโดนเข้าไปอีกนะครับมันก็จะเกิดเรื่องพอสมควรแต่ตรงนี้ตรงนั้นไม่ต้องตกกระจายถ้าดาวพฤหัสเราไม่ได้เป็นกาลกินีก็ไม่มีอะไรทำได้เพราะว่า เราเข้มแข็งนะครับเหมือนคนมา ทำให้เรารำคาญเฉยๆแต่ก็ไม่สามารถทำให้เราแบบล่มไปได้อะไรประมาณนี้นะประมาณนะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีก็แนะนำว่าในช่วงของวันที่14นะครับจนถึงวันที่16นะครับควรอยู่บ้านไม่ควรไปไหนนะครับแล้วก็วันที่28ถึง30ก็ควรอยู่บ้านไม่ควรไปไหนสวดมนต์ไหว้พระขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ว่ากันไปนะตามศาสตร์ความเชื่อของแต่ละคนก็ว่ากันไปนะ ดาวพระราหูก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์1ถึง31เนี่ยเป็นฤกษ์ตัดสินใจนะครับดาวเสาร์ก็เพชฌฆาตฤกษ์ไปอยู่ในเรือนราหูฤกษ์ตัดสินใจราหูก็มาถึงรักเพชฌฆาตฤกษ์แสดงว่าตัดสินใจอะไรเรื่องลาภผลเรื่องผลประโยชน์พยายามอย่าโลภอย่างเดียว นะอะไรที่มัน เวอร์เวอร์ผลตอบแทนเวอร์เวอร์โดยที่ไม่อิงต่อพื้นฐานก็อย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปยุ่งนะเอาที่มันชัวร์ๆดีกว่านะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวนะครับพระอาทิตย์กันนิดนึงนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอริในราศีสิงห์ที่แปลว่าอุปสรรค นะครับเราจะเรียกว่าอุปสรรคนะอุปสรรค ความอึดอัดใจความไม่สบายใจโอเค1ถึง13เนี่ยอยู่ในเรือนวินาศก็พอเข้าใจกันได้ตรงที่ว่า อริอยู่ในเรือนวินาศก็อาจจะมีศัตรูลับๆหรือมีศัตรูเกี่ยวเรื่องของกฎข้อกฎหมายอะไรต่างๆเกี่ยวเรื่องคดีความอะไรประมาณนี้ นะที่มีสาเหตุมาจากลาภผลผลประโยชน์เพราะไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์แล้วก็สัมพันธ์กับ เขาเรียกว่าดาวหลายๆดวงนะครับมันก็ส่งผลให้มีปัญหาและอีกอย่างหนึ่งอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยท่านเป็นคู่ธาตุ คำว่าคู่ธาตุเนี่ยมันแปลว่ามันหนีไม่ได้นะคู่ธาตุเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหมือนญาติบางทีมันไม่ได้เกิดจากเราเกิดจากญาติเอาที่เอาทางไปจำนองติดมันไม่เกี่ยวกับเราแต่เราก็ต้องหาเงินมาไถ่ถอน พอถ้าหาเงินมาไถ่ถอนไม่ได้มันก็จะไปทั้งยวงก็กลายเป็นว่าไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่เราก็ต้องหาเงินมาเอี่ยวด้วยเพราะ คู่ธาตุดันอยู่ในเรือนของวินาศซึ่งอยู่ในภพเรือนที่ไม่ดีนั่นเองนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึง โอเคตอนที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีกุมเนี่ย1 ถึง 3ไม่มีปัญหาเข้านวังปูเอกเคลียร์ได้นะครับคุมทศคุมภัยแต่4 ถึง 12เนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ต้องตัดสินใจนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศี ถึงตัวนะครับเรื่องโรคภัยเรื่องไข้เจ็บเรื่องไม่สบายชาวราศีมีนเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับมีปัญหาทั้งเดือนเลยนะอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากของชาวราศีมีนเหตุผลเพราะ อาทิตย์มาจากอริโรคภัยไข้เจ็บมรณะก็มาจากเรื่องทุกข์เรื่องโรคภัยไข้เจ็บวินาศมาจากเรื่องการเสียเงินเสียทองถูกโกงถูกหักหลังถูกอะไรประมาณนี้เมื่อ168มาสัมพันธ์กับชาวราศีมีนความหรรษา ก็เลยเกิดขึ้นในเรื่องที่มันไม่ดี นะก็ต้องบอกว่ารักษาเนื้อรักษาตัวนะครับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนมีนาพยายามอย่าทำอะไรที่มันประมาท นะครับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจบที่เราเบาที่สุดนะครับอย่าไป อะไรฟื้นฝอยหาสาเหตุบางทีคนจะมีศัตรูก็ให้อภัยนะครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความมีเมตตานะเมตตาอย่างเดียวเลย นะครับใครจะทำอะไรลูกน้องแฟนเฟิร์น คนรอบข้างคนรอบชิดนู่นนี่นั่นมายั่วโมโหมายั่วอะไรก็แล้วแต่นะนึกเสมอเดี๋ยวมันก็ผ่านไปจบที่เราเบาที่สุดนะคำพระเขาว่าอย่างนี้นะก็ประมาณนี้นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปถ้าพฤหัสไม่ได้เป็นกาลกินีมันก็ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้ เพราะปรับใดที่เจ้าเรือนยังเข้มแข็งอยู่มันก็ไม่มีทำอะไรเราทำได้แต่ ก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็นกาลกินีอาจจะยุ่งนิดนึงก็ต้องพึ่งในเรื่องของความเชื่อ สวดมนต์ไหว้พระนิดนึงบุญกุศลอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะ โอเคนะครับดาวพระอาทิตย์ที่เข้าไปในราศีมีนนะ14ถึงสิ้นเดือนเลย นะเวลา 20:55 14 ถึง 16เสวยเพชฌฆาตฤกษ์เลิกตัดสินใจ17 ถึง 31เสวยราชาฤกษ์นะพยายามอย่าหน้าใหญ่เพราะว่าดาวอาทิตย์มาจากเรือนอริหน้าใหญ่เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะหรือจะไปมีปัญหากับหัวหน้างานหรือเจ้าของบริษัทนะครับนะ จุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่17นะครับจนถึงวันที่19นะครับก็เรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บจะเป็นช่วงนี้นะเรื่องที่มันไม่สบายนะครับเป็นพิษหน้าก็จะเป็นระบบน้ำภายในร่างกายนี่แหละนะที่มันจะมีปัญหานะครับ แล้วก็28ถึง30ก็คลี่คลายนะครับเข้านวังปูเอกก็ช่วยเหลือได้นะครับนะก็หลักๆแล้วเนี่ย ราหู ศุกร์ไม่ได้เข้านวางพิษทีนี้เพ่งไปที่อาทิตย์อย่างเดียวแล้วที่มันจะมีก็น่าจะเป็นในช่วงของวันที่17จนถึงวันที่19นะครับเรามาระวังหน่อยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพนะฮะ กระดุมพระอันนี้ดีหน่อยนะภพการเงิน ภพรายได้ภพกระแสเงินสดไปไหนอุ๊ยไปดี นะไปอยู่ในเรือนของพัน เมถุนเราเรียกว่าพันธุนะครับบางคนเป็นสายการศึกษาก็โหเรียนแหลกเลยนะเพราะพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะสิ่งแวดล้อมรอบตัว นะครับในเมื่อกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับก็สายการศึกษาก็สามารถเรียนอะไรต่างๆได้ดีนะเรียนต่อเรียนเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะหรือมีแค่มีความคิดชั่วยามว่าอยากจะเรียนนี่ก็ได้นะครับนะหรือแปลสภาพหลักทรัพย์อยู่ที่ว่าถ้าเกิดเราทำเกี่ยวเรื่องอสังหาหรือเป็นในหน้าขายบ้านเซลล์บ้านขายรถอะไรประมาณนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงดีสำหรับชาวราศีมีนที่จะขายพวกนี้ได้ นะครับนะขายจองขายเช่าขายรถขายลาขายอะไรที่มันแลกเปลี่ยนไปมามีโอกาสสำเร็จอยู่มีโอกาสได้อยู่นะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนความสำเร็จไอ้ตัวนี้มาปิดจบรับจบเพราะคำว่าสุภาพแปลว่าความดีงาม จะมีความดีงามนะดีงามเรื่องอะไรเรื่องการก่อร่างสร้างตัวเพราะคำว่าพันธุยังหมายถึงก่อร่างสร้างตัวสุภาพไปพันธุก็แสดงว่าคิดหวังสิ่งใดก็จะสมหวัง นะครับเรื่องหน้าที่การงานเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขอ เลื่อนตำแหน่งขอย้ายไปบ้านเกิดขออะไรยังไงมันมีโอกาสที่จะสำเร็จนะถ้าในพื้นดวงไม่ได้มีอะไรมาตัดทอนและเป็นทักษะที่ดีแบบจ๋าๆเต็งๆเลยเนี่ย นะครับแล้วดาวดวงใหญ่นะครับในพื้นดวงใหญ่ไม่เสียนะโอ้โหก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับบางคนก็จะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถนะครับบางคนก็จะหาซื้อเพิ่มอะไรได้หมดอะนะถ้ามันไม่ได้มีอะไรเสียเนี่ยมันก็จะสำเร็จได้โดยง่ายแต่สำเร็จแค่1 ถึง 15เท่านั้นนะ1 ถึง 15เพราะเดี๋ยวดาวพุธจะทับลักแค่1 ถึง 15นะครับ หลังจากนั้นก็ รอเดือนหน้านะครับนะประมาณนี้อ่ะดาวอังคารเนี่ยก็จะเป็นดาวใจร้อนนะครับช่วงของวันที่1ถึงวันที่13ตอนที่ดาวอังคารพักองศาเนี่ยจะเป็นดาวใจร้อนก็ ช่วงนั้นจะตัดสินใจอะไรมันจะขาดทุนตัดสินใจอะไรมันจะเสียเปรียบคนอื่นยังไงรอให้พ้นวันที่13ไปก่อนนะจะทำอะไรไงก็ค่อยทำนะครับนะอ่ะแล้วก็วันที่14นะครับก็ ดาวเริ่มเดินปกติไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะ จุดที่ต้องระมัดระวังสำหรับดาวอังคารเนี่ยก็คือ1ถึง22นะฮะเข้านวังพิษช่วงนั้นจะมีปัญหาของเสียของซ่อมนะครับแล้วก็มีปัญหาที่บ้านมีปัญหาที่ทำงานปัญหาญาติพี่น้องถูกเบียดเบียนหลักทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปนะแต่มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรให้เรารู้มุมดาวว่ามันจะเกิดอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับอ่ะ โอเคนะครับต่อไปนะครับนะพระพุธนะครับพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนครอบครัว นะเราจะเรียกว่าพันธุหลักทรัพย์อะไรต่างๆการศึกษา ความสบายใจในบ้านในครอบครัวนะ ไปไหนทับรักเลย ทับรักถึงหลักชัย นี่เลยนะทับตรงนี้เลยปึ้ง นะให้ผลเลย ให้ผลในเรื่องของญาติพี่น้องแวะเวียนเข้ามาหามีคุยเรื่องของมรดกมีคุยเรื่องของหลักทรัพย์ นะครับมีการตกลงเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อะไรกันยังไงก็ว่ากันไป 1-15 เท่านั้นนะครับที่ยังส่งผลดีอยู่จะทำอะไรก็พยายามเคลียร์ให้จบในเรื่องตรงนั้นนะครับบรรยากาศที่บ้านที่ทำงานดีนะครับ happy มีคนคอยช่วยเหลือ มีการให้กำลังใจกันอะไรก็ได้หมดนะครับถือว่าโอเคแหละ นะครับ1 ถึง 15 ดีนะครับนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่ง นะครับมาจากเจ้าเรือนคู่ครอง นะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาก็เหมือนเดิมอะทำถึงตัว นะปัตตนิถึงรักแฟนเอาอกเอาใจนะคู่สัญญาเกรงใจ1 ถึง 15นะเวลาไปดีลเดิลอะไรเงี้ยเขาจะให้เกียรติเราเขาจะเกรงใจเราเกี่ยวเรื่องข้อสัญญาอะไรต่างๆดี นะก็จะคนโสดก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามาหามาติดต่อแต่ถึงเข้ามาหาเดือนนี้ก็มีไม่ได้นะครับ นะอย่างที่ผมบอกไปทั้งดาว1ดาว6ดาว8อยู่ตรงนี้เนี่ยใครเข้ามายังไงมันก็ยังไม่ดีนะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยเรื่องความรักก็อยู่เฉยๆไปก่อนนะยังไม่ต้องอะไรนะแต่ละเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้มันก็จะมีคนเข้ามาก็อยู่ที่เราเจรจาต่อรองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดาวพระพุธที่อยู่ในราศีมีนนะจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือ7 ถึง 10 เข้านวางพิษนั่นเองนะครับจะทำอะไรยังไงธุรกิจธุรกรรมสัญญาอะไรช่วงนี้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีกลับที่เดิมอีกแล้วนะครับดีได้2 สัปดาห์ปวดหัวอีกแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุ นะ ก็ญาติพี่น้องสร้างความลำบากอึดอัดใจให้อีกแล้วนะเขาเรียกพันธุไปอยู่ในเรือนวินาศ นะกฎระเบียบข้อบังคับออกมานะเป็นสัญญาทาสปวดหัวอีกแล้วนะทำงานไม่ได้เงินทำงานแล้วถูกเอาเปรียบออกแนวประมาณนี้ทำของเสียของซ่อมปวดหัวไปหมดนะครับหลังจาก ที่ดาวพุธกลับเข้าวินาศเหมือนเดิมมันก็จะมีปัญหาอีกแล้วนะดาวเดินถอยหลังอ่ะเหมือนลืมของอ่ะ ออกไปแล้วต้องกลับเข้ามาอีกนะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งคู่ครองก็เหมือนกันคู่ครองก็ตกวินาศนะครับความจริงใจ ไม่ค่อยมีนะครับมีโลกที่2โลกที่3โลกที่4อะไรก็ว่ากันไปนะครับมีกิ๊กมีอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ปัตตานีไปวินาศมันก็คู่สร้างความลำบากอึดอัดใจให้คู่สัญญา นะครับไม่ชัดเจนตกลงจองจะเอายังไงให้เงินมัดจำก็ไม่เอาให้รับปากว่ารอเลยอะไรเงี้ยมันถูกบีบคั้นมันถูกกดดันหาความชัดเจนอะไรไม่เจอนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนะก็ส่วนใหญ่จะ ส่งเกี่ยวเรื่องของลาภผลประโยชน์ที่เราพึงจะได้ก็เหมือนนัดซื้อของอะไรเงี้ยแต่ไม่วางมัดจำอ่ะเราจะเจอประเภทเนี้ยเยอะนะเขาเรียกว่า ไว้ใจแล้วสุดท้ายก็ มีปัญหานะก็ดาวพระพุธย้ายเข้าราศีกุมนะ16ถึงสิ้นเดือนเวลา 16:34 น.เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับนะอ่ะ ต่อไปสุดท้ายนะครับดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยอยู่ตัวนี้1ถึงราศีตุลเนี่ยภพมรณะเนี่ย1ถึง นะครับ7เนี่ย มันก็เป็นช่วงที่ บางทีเบื่อเซ็งนะบางคนเคยปฏิบัติธรรมก็เบื่อละเซ็ง บางคนชอบสวดมนต์ไหว้พระก็เบื่อเซ็งนะบางคนก็เบื่อเพื่อนเบื่อสังคมเบื่ออะไรประมาณนี้เพราะไปอยู่ในเรือนศุกร์ซึ่งศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะกับดาวเจ้าเรือนสหชาติถ้ามันจะเบื่อมันก็เบื่อสองภพเรือนเนี้ย นะครับเลิกคบเพื่อน เพราะว่าถูกเอาเปรียบถูกอะไรประมาณนี้นะก็ไม่ค่อยโอเคนะแต่หลังจากนั้นจะเริ่มโอเคแล้วหลังจากย้ายเข้าไป นะครับในวันที่28ถึงสิ้นเดือนเวลา 02:46 น.อยู่ตรงนี้ประมาณ2สัปดาห์2เดือน2เดือนตั้งแต่ย้ายเข้าไปนะ พระเกต เล็งรักนะครับก็จะมีเซนส์แรงในช่วงวันที่1ถึงวันที่15เซนส์จะแรงนะครับเพราะจะตามพุธไป นะจะรู้หมดใครเป็นยังไงอ่านออกอ่านคนได้อ่านคนออกรู้เพศตรงข้าม รู้ความคิดศัตรูรู้อะไรหมดอ่ะนะแต่หลังจากนั้นก็ดับเหมือนเดิมดาวพระเกตเข้าวินาศหลังวันที่16เป็นต้นไปนะครับก็เริ่มเซนส์หายนะครับเริ่ม ไม่ตัดสินใจผิดพลาดเรื่องงาน เรื่องครอบครัวเรื่องคู่ครองเรื่องอะไรประมาณนี้นะก็เป็นอิทธิพลของดาวพระเกตเข้าไปกระตุ้นนั่นเองนะครับอ่ะ นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับ ท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับอาจารย์นะครับก็ช่วงเดือนมีนาจะมีโปรโมชั่น500 บาทนะครับ60 นาทีกันเลยทีเดียวแต่จำกัดแค่วันละคนนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนโทรมาหรือติดต่อมาแล้วจะได้ดูเลยนะคนที่จองคือไม่ได้ดูเลยนะ จองแล้วก็ต้องรอนัดคิวว่าว่างวันไหนนะอาจจะกี่วันอะไรก็ว่ากันไปก็เข้ามาก็ขอจองคิวอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้คิวไปของเดือนมีนาดูแค่วันละคนแต่ถ้าท่านใด ไม่อยากรอฉันไม่อยากรอฉันจะดูเลยดูได้เลยครับนะติดต่อเข้ามาก็ดูได้วันนี้เลยนะครับแต่ราคาปกตินะ999 บาทนะดูได้เลยนะเลือกช่วงเวลาแล้วก็ดูได้เลยนะครับอ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุ9ฮินดูทรอตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ